เราใช่เหรอ
ถ้าจะชาคุยอะไรไอ้เหี้ยกู respawn อยู่มึงตีกูไม่ได้เห็นไหมกูบอกแล้ว
ดูดูดูเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เก่ง
ตาจ้าจ้า ตาจ้าจ้า
โอ้โห
มีโปรไอ้หรออย่าโปรไปเยอะกูมาเร็วไอ้เหี้ยมึงตาจ้าจ้าดีแล้ว
หี
เราจะชาติเหรอจะดีจะดีโปรเทคผมได้เหรอ
กานั่งนั่งหี นั่ง
โปรเทคคุยอะไรเฮ้ยตื้อ
นั่ง นั่งนั่งหี
เออ ก็ไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยไผ่วาร์ปได้ตื้อดื้อดึงดื้อดื้อดึงดื้อดื้อดึงดื้อดื้อดึง
ไอ้ฟุกกูบอกแล้วกลัวตาจ้าจ้า
เอ้ยก็บอกกูแตกเลย
อ้าวกอบกูแตกเหรอ
ไม่นะไอ้สัตว์ใครจะจ่ายค่าเสียหาย
เอาเดี๋ยวกูจ่ายให้ ห่วย
อ้อม
บอกแล้วลูกหลานท่านชาติน่ากลัวมาก
มันน่ากลัวตรงไหนหน้าหีไอ้สัตว์
วัดทำ
ไอ้ภูมิอยู่บ้านหลังจริงๆได้ทำเหรอวะ
แปลลูกหลานสู้แวน
เจ็ดลูกหลานอีกแล้ว
หลานเดฟแฟตทางนั้นดิ
เออเฮียแม่ง
โอ้ยคอมพี่หมาพี่หมาที่เก็บ RAM พี่เท่าไหร่เนี่ย พี่หมา RAM พี่เท่าไหร่
ไอ้สัตว์คำตอบโคตรยอดเลยเหี้ยขอบคุณครับ
RAM หนึ่งปะวะ
โอ้ ฮะขอบคุณครับ
เออ แรมหนึ่งจะเล่นไหวปะเล่นเป็นแรมหนึ่ง
RAM หนึ่งเฮ้ยไหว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 เฮีย
ถ้าปรับภาพต่ำสุดทุกอย่างมันจะมา
แรมหนึ่งก็กระตุก กระตุกกระตุก กระตุก
พี่หมาก็กระตุกไงน่าจะ RAM หนึ่ง
อัพ
อืม
แรมแปดแรมแปดเหมือนกันแต่แบบ
อ่ะสามทุ่มแล้วเพิ่งสังเกต
บัสมัน
ไอ้เฮียแล้วแหละกูจะได้ไปตัดคลิปเนี่ย
ไม่ต้องตัดหรอกไผ่ไอ้ เออนี่จ้างกูตัดดิไผ่วันละห้าล้านเอ้ยวันละห้าสิบบาทเดี๋ยวไผ่
วันละห้าบาทกูจะไม่ให้มึงเลยสัส
ไม่ <laughs> มันมันเป็นคนอย่างนี้อะไผ่
พนักงานซื้อไม่อยากให้มึงเลย
ต้องให้ผมนะเนี่ยผมตัดต่อคลิปดีที่สุดแล้ว
วันละห้าบาทไอ้เหี้ย เอ๊ะเอ๊ะหนึ่งเอ๊ะไอ้ฟุบไอ้ฟุบหนึ่งวิ
ในภูมิดีคืออะไรหรอ
หนึ่งวิหนึ่งวิต่อห้าบาทเว้ยหนึ่งวิต่อห้าบาท <laughs> เอ้ยไฟใครโทนห้าบาท
ค่า intro ห้าบาทด้วย
ใครโทนหนึ่งห้าล้านบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะทำ intro เดี๋ยวกูคิดว่ากูจะดัดแปลง
เอ้ย
intro ไปให้ไผ่อยู่เป็น intro เดียวกันเลยอะแต่จากที่แบบเป็น keyframe กลายเป็นแอนิเมชันแทน very good ไอ้ไผ่ไอ้กูจำคำพูดไอ้ไผ่ได้เลยถ้ากูบอกว่าทำ intro เดี๋ยวทำ intro ให้ทำ intro แนวไหนดีไผ่บอกว่าเอาแบบตัวละครใครบ้างตอนแรกจะเอาแบบจะเอาสามตัวไงเออเฮียอยู่ดีกูเปลี่ยนใจหรือไอ้ไผ่เปลี่ยนใจไม่รู้เอาแค่ Roblox มา
ควายละไอ้
คอนเทนต์ใหม่ให้ไอ้ไผ่เว้ยไอ้ไผ่หำหำติดประตู ทำทำไอ้ไผ่ปิดติดประตูในโลชั่นโรบ็อกโรบ็อกโรบ็อกแอนิเมชันเออใช่
โอ้ภูมิโลกคนสบายได้เจไหม
ฟุ๊มทำแอนิเมชันไอ้ฟุ๊บไม่ใช่ไอ้ไผ่ไอ้ไผ่
อะไรไหม
เออ
หำหำติดประตู
เป็นไงภูมิ
หำติดประตู
ดีไหมดีไหม
สนใจเกีย
ให้ทำพื้นที่ด้านข้างให้เป็นหินทั้งหมดเลยไหมภูมิ
อืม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 
โอเคโยกขวากินมันว่าใช่
โอ้ย
อืมอะไรเกิดอะไรขึ้น ใครใครดันตูดกูวะมีคนล่องหนอยู่ไอ้ไผ่มันเนี่ย
มีคน
อะไรกูไม่ได้เกี่ยว
แก แก แก
แล้วใครดันตูดกูวะเมื่อกี้นี้กูไม่ได้หลอนไปเองใช่ไหม
แก นะไอโฟไมมายา
กูไม่ได้หลอนไปเองเหรอไผ่ใครมาดัน
กูก็ไม่รู้ดิ
โอไอโฟบาย
ตูดกูวะ
ไม่รู้ดิตอนนี้กูกำลังอยู่ที่แคมป์ไฟของไอ้ภูมิอยู่เลย
และแล้วกูหันหลังไปเหี้ยเห็นเอฟเฟกต์อะไรจางๆก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เอฟเฟกต์วิ่งมึงหรือเปล่าไอ้ฟุก
เอฟเฟกต์วิ่งมึงอะ ไอ้ไผ่ซ่อนเอฟเฟกต์วิ่งได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ปกติซ่อนได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ได้เดี๋ยวกูเดี๋ยวมึงเอ้ยแต่แต่แต่ถ้ากูจำได้ตอนตอนไอ้ฟุกมึงจำตอนที่หายตัวกับกูได้ป่ะไอ้ของกูมันขึ้นสีแดงอ่ะเพราะกูไปใส่เอฟเฟกต์ก่อนหน้านี้เอาไว้
จำไม่ได้ละนาน
ไอ้เหี้ยนานข่วยเลยไม่พูดเลยกับเมื่อกี้
นี่แม่ง
อุ้ยเฮีย creeper สามตัวไปบุกบ้านใครวะน่ะ
เหี้ย
คุยสี่ตัว
บ้านไอ้ไผ่
ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้สัตว์แถวบ้านไอ้ฟุกเลยปะเนี่ย
โอ้นานนะเนี่ย
แถวบ้านไอ้ฟุกเลยไอ้เหี้ยเดียว
เดี๋ยวพูดอะไรนะ
มึงอยู่บ้านไอ้ฟุกจริงมึงอยู่แถวบ้านมึงเนี่ยไอ้เหี้ยกูกำลังแดกขนมปังอยู่เลย
ไล่มันที
ให้กูไล่มันยังไงอะอะ ไอ้เหี้ย
ไปชิปเปอร์ชิวชิว
<laughs> เหี้ย
มันจะไล่หมาเหรอ
กูมึงเอามึงเอามึงเอาลูกลูกธนูมาให้กูดิ
<laughs>
อ่ะ นั่นนั่นมันใช้ความรุนแรงเขาไม่เรียกว่าไล่แก้ไขปัญหาด้วยความรุนแรงเอาไผ่เป็นคนอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยฟุกเอาได้ไอ้เหี้ยเอาลูกธนูมาให้กูไอ้สัตว์
ไม่แค่กูมีกูให้ไปแล้วแหละไอ้สัส
มันก็ต้องมีดิวะไอ้เหี้ย
หมักผม
ไม่มีได้ไงเนี่ย
หาเอาเองแล้วกันนะ
เฮ้ยภูมิมาดิ
ไม่ต้อนรับไอฟู
มีลูกธนูไหม กูมีแค่สองเนี่ย มีไหมบูม ไม่มีเหรออ๋อในนี้มีอยู่เฮ้ยมี name tag ด้วยเหรอภูมิไปเทียบโอ้โหแม่งดวงดีจังวะ เอาละคนคนคน
เอาไป
ห้าม
คนแก่ใกล้ตายต้องต้องรีบเดินออกจากบ้านแล้ว
เอาซื่อสัตย์สามไปใส่ให้ดอก
<laughs> โรยตี้เฮียโรยตี้มันสุดแค่หนึ่งนะถ้ากูจำได้
โอ้ย เอ้ยให้แทนคุณเดียวปู
ฮอนครัวไผ่แบบด่ากันอยู่อ่ะผมเป็นเด็กผมไปขอคุณมาขโมยของผมทำไมผมไปขโมยของพี่ตอนไหน
สอง
<laughs> แบบ
ทำให้กูทำประตู
เออยิงกูต้องยิงตั้งห้านัดไหนกว่า creeper จะตายอะไรวะถ้าดูกูเบาจังวะ
พื้นที่ส่วนบนเราไม่ได้ทำไง
อ้าวเลย
เจ้าดินคือเหรอ
ปัญญาอ่อนไร้ขีดจำกัดไอ้เหี้ย
อืมมาจากชื่อคลิปเฮียนั่นกูหรือเฮียหาคีสังเกตเฮียอะไรไม่รู้
อ่ะอ๋อไอ้สัตว์
หาที่สังเกตไอ้เฮียเพื่อนกูมันมันดูวันพีซมากไปก็อย่างนี้แหละ
ไอ้เหี้ยฝึกฮาคิขวย
<chuckles> ขอหิน
นะ ขอหินไอ้เหี้ยทำไมมืดจังวะฟุกไม่ได้ปักไฟเหรอ
ก็ปักดิ
กูมีแค่สองไงกูมีกู
ใช้งานเด็กอะครับน้อง
เดี๋ยวกูเป็น
กูไม่
อ๋อ
ตรงแคมป์ไฟก่อนมีเนื้อย่างกินไหมไอ้ภูมิไม่มีเหรอวะเอาเนื้อซอมบี้ย่างได้ไหมแล้วกลายเป็นเนื้อสุกนี่
ใช่น่าสนใจลงมาดิ
นี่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 เราสามารถเอาเนื้อซอมบี้ไปทำเป็นหนังได้ด้วยนะถ้ากูจำได้
ไผ่มึงลง ไอ้ไผ่ลงมัดดิเหี้ยมัดอะ
นี่
ปล่อยลงเวอร์ชันนี้เด้อ
ไอ้เหี้ย
นี่เราสามารถเอาอะไรอ่ะเอาดินผสมกับดินเน่าไม่เอาดินผสมกับเนื้อเน่าแล้วจะกลายเป็นเอ่อดินเน่า
ฮะ ทำไปเพื่ออะไร
เป็นหน้าเดียว
ดินทำดินเน่าไงดินเน่า
เอาไอ้เหี้ย
มันเป็นของ original หรือเป็น resource pack ที่มึงใส่เข้ามา
อีซอฟแพ็กไงอีซอฟแพ็กเฮ้ยกูลืมเรื่องจุดประสงค์
ทำไปเพื่ออะไรอ่ะ เมื่อกี้กูไม่ดู
เนี่ยกูชอบมากเลยไอ้เหี้ย
มันเป็นเรื่องจริงเหรอไผ่
ไม่ก็พูดเลย
หรือเขาแบบ
ก็พูดเลย
ทำแบบเสียงให้มันฮาๆเฉยมันไม่เคยเกิดขึ้นจริงหรือไม่เคยเกิดขึ้นจริงว่าแบบมีคนโทรมาหาจริงเหรอ
โอเอทีเอ็มเครื่องที่
ไม่เคย ไอ้เหี้ย
เอทีเอ็มเครื่องที่
มันคือมันมันมันเกิดขึ้นจริงในคุกเหรอไผ่หรือมันเป็นแค่แบบเป็นฉากตลกตลกเฉย
ไม่ ไม่ไอ้เหี้ยกูชอบแต่กูชอบเสียบ้ามากเลยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์รอกูเก็บสบู่กูด้วยไม่กูกูเก็บได้ไม่ได้ใหญ่กูกูเลยตู้ชีกูมาไปมาวันไอ้เหี้ย
วิทยายุทธเวลามึง
ตัวไม่ได้ใหญ่ก็ตูดกู
วิทยายุทธหลอกกูเก็บสบู่ไอ้สัตว์เอ้ยมีใครอยากจะเล่น อาร์ วี ไหมโหวตหนึ่งหน่อยไอ้ไผ่เล่นไหมไอ้ภูมิไม่ต้อง
ไผ่เล่น อาร์ โอ วี
หนึ่ง
ไอ้สัตว์หลอกกูเก็บสบู่ไอ้เหี้ยกูไปคูมวยเลยก้มเก็บที่ไหนได้แม่งถ่ายทอดไม่ได้อายุเข้าตูดกูกูเลยตูดฉี่เข้าไปบ้างแล้ว
เอาบ้านไอ้ภูมิมันมันบ้านไอ้ภูมิมันมีรางรถไฟเด้อมันไม่มีมันไม่บอกกูอะไอ้เชี่ยนี่เก็บเป็นความลับนี่หว่า
ไอ้นี่มันเหลี่ยมกลม
เอา ไอ้เหี้ย มึงไอ้ฟุกความจริงมึงควรรู้นะในกล่องไอ้ภูมันมีรางรถไฟแล้วมี name tag มันก็บอกอยู่แล้วมันมัน
บอกแล้ว เอาเหรอ
มันก็ควรจะรู้นะไอ้เหี้ยกล่องบ้าไอ้ภูมีรางรถไฟกับ name tag ไอ้ภูคงไม่โง่ข้าวข้าวรางรถไฟมาเล่นหรอกไอ้สัตว์อะไรเอาเอาไปเล่นเอาไปเล่นเอาไปเล่นรถไฟเหรอชิคกชักชิคกชักปูปูน
เลื่อนอ่าน ใครมันล่องหนวะไผ่เมื่อกี้มึงชนกูอะ
อะไรอะไร
เมื่อกี้ใครล่องหนมาชนกูอีกแล้ว
ไม่รู้กูกำลังขุดหินอยู่เนี่ย
น่าแล้วเอฟเฟกต์แล้ว
อะไร อะไรเมาหญ้าอะไรอะไรไม่เป็นไรไอ้ฟู
มึงมาชนกูเหรอแล้วเอฟเฟกต์ล่องหนแล้วใครมาทุบฟันกูเนี่ย
อ้าวทุบอะไรอ่ะเดี๋ยวกูไม่ได้ทุบนะอ้าวชิบหายละ
ไผ่มึงมาชนกูใช่ไหม
ไม่ได้ชนไอ้เหี้ยกูกำลังขุดหินอยู่
อ่ะแล้วทำไมบอกมันลบเอฟเฟกต์ล่องหนนะ
เนี่ยกูหินใกล้ๆมึง ฮะอะไรไม่อาจจะเป็นพี่ขุนก็ได้ใครจะไปรู้
พี่คนพี่ขุนจะเซิร์ฟไปละ
อ่ะอยู่ไง
ไหนคนไหนพี่ขุน
ไอ้พี่ไอ้
หิวข้าว
หิวข้าวเหรอมึงก็แดกขนมปังดิ
ไม่เอา
อะไร
ไม่ได้เอาขนมปังมา
เอาเหี้ยเอาไปอ่ะเดี๋ยวกูให้แตงโมมึงด้วยอ่ะเอาไปปลูกด้วยไม่เดี๋ยวเอาไปทำเอาไปทำเป็นในปุ๋ยไปไอ้เหี้ยขนาดไอ้ฟุกกินมันยังแหลกเลยแบบชิงแฉงชงแฉงชงหวย
เออกินห้าล้านชาติ
ฟันไอ้ฟุกขาวสะอาด หวย
โปรโมทเทพไทยหรือไงพี่
เทพไทย ไอ้เหี้ยเทพไทยเขาดีนะ ไอ้เหี้ยเทพไทยเขาดีจริงกูเคยใช้แล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยใช้แค่นิดเดียวอ่ะแต่พ่อแต่พ่อแม่กูแม่งรอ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 บีบซะไม่เหลือขี้เลยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สายแม่งใช้ได้ห้าวันหมด ไอ้เหี้ยแม่งบีบบีบ
ไอ้สัตว์ แม่มึงกลัวฟันไม่สะอาดเลย
ใช้นิดเดียวปากสะอาดถ้าเราใช้เยอะปากแล้วก็ยิ่งสะอาด ไอ้เหี้ย
แค่ไอ้ผงชูรสอะใส่เยอะยิ่งอเออใส่เยอะอร่อยเยอะ
ไม่อร่อย
ใส่น้อยหน่อยร้อยใส่เยอะอร่อยเยอะ
โลกไทย โลกไทยโลกไทยถามหาสีเย็นไหม ไอสัตว์หลอกเก็บสบู่กูเห็นไปคูมวยเลยก้มเก็บที่ไหนได้แม่งถ่ายทอดวิทยายุทธเข้าตูดกูกูเลยตูดฉีกนอนโรงพยาบาลไปเจ็ดวันไอสัตว์
บ้านเล็กปะ
ไม่รู้ดิไอสัตว์
โนบ้านใครอ่ะ พี่ขุนปะ พี่ขุนไม่น่าใช่
ไทยแลนด์ด็อก
ไทยแลนด์ด็อก
ไทยแลนด์ด็อกมันมีมีแค่สองหลังใช่ไหมถ้ากูจำได้ ไม่ไทยไม่น่าจะเป็นไทย
มาสร้างบ้านตอนนี้ตอนไหนน่ะ
น่าจะเป็นไทยแลนด์ด็อกไม่ก็อะไรวะ เอ่อไอเล็ก ใช่ไหม
น่าแฮนด์ด็อกอะไรไอ้เฮียมันเน้นสวยงามไอ้เฮียนี่
เป็นสวยงามกวยอะไรปัญญาอ่อน มาดูบ้านบ้านพวกกูเป็นแมนชั่นนะเหลี่ยมๆตึงกว่าเยอะ
มึงก็ดูดิ ไม่อัตมาอัตมาเหลี่ยมเตอร์เลย
<laughs> ไม่มีแบบทรงเหี้ยอะไรเลยแบบอะไรเอาไม้มาจับรวมๆกันอะ
เผามาไหมไอ้ไผ่มันมาเอาสี เข้าป่าไม่ค่อยชัดเจนมันสวนมักจะแวนไปหาแฉ มันโชว์ดีไอ้ไผ่ให้มันดันกว้างล่องหนใช่ไหมไอ้ไผ่
อะไรยี่กูละตัดไม้อยู่
อ๋อตัดไปไหนดูดิพิสูจน์ตน ชัดเลย ชัดเลย <laughs> ชัดเลยไอ้ไผ่หลักฐานเต็มตาเลยไหม
ไม่มีไอ้เหี้ย
ดันกูจังเลยสาดหลายครั้งละไอ้เหี้ยอะไรกูฮะ ไม่มีไอ้ผีผีมันมันมันมาอยู่ด้านหลังกูงั้น